จะต้องมีเด็กติดเชื้อแน่ๆเรายอมรับได้ที่แค่ไหนเรื่องการเปิดอย่างไร้ความกังวลคงไม่มีหรอกวัคซีนไม่ใช่อาวุธเดียวอยู่แล้วในการที่จะป้องกันนะครับการติดเชื้อและการระบาดในโรงเรียนนะฮะจริงๆจะต้องอาศัยมาตรการอื่น มาตรการนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับผู้ใหญ่นะครับจริงๆเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้อง ตั้งโจทย์ใหม่ ก็คือเราคงจะต้องยอมให้เกิดเรื่องของกิจกรรมหรือว่าพฤติกรรมเด็กซึ่ง อาจจะส่งเสริมนะส่งเสริมให้เกิดการการระบาดของเชื้อได้บ้างเพราะว่า social distancing เนี่ยมันเป็นของที่ทำยากนะส่วนวัคซีนมันก็เป็นมันก็เป็น อาวุธอีกอันหนึ่งในการที่จะป้องกันเท่านั้นเอง อย่าอย่ามองว่าวัคซีนเท่านั้นจึงจะเป็นทางออกนะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งการควบคุมการระบาดเนี่ย อาวุธอื่นที่นอกเหนือจากวัคซีนหนึ่งก็คือการพยายามจำกัด ตีวง ให้โอกาสที่จะเกิดการระบาดเนี่ยยากขึ้นนะฮะเช่นการจำกัดกลุ่มเล็กการลดจำนวนคนที่จะที่ที่จะ interact หรือปฏิสัมพันธ์กันในกิจกรรมอันที่สองก็คือการค้นหาคนที่ติดเชื้อให้เร็วอะครับก็คือผ่านการตรวจเชิงรุก คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยจริงๆปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เด็กแล้วมันอยู่ที่ผู้ใหญ่มากกว่าแล้วทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะกระจายวัคซีนไปถึงกลุ่มกลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้ใหญ่ซึ่งความเสี่ยงสูงกว่าเนี่ยได้ได้ครบเนาะอันนี้มากกว่าไปปิดรูรั่วตรงนั้นมากกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็
อืม
ก็ให้เด็กสามารถให้เข้าสู่ระบบการเรียนได้ตามปกติต่างประเทศหลายประเทศก็ เปิดเรียนนะครับเพราะว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญมากเนาะผ่านแล้วผ่านเลยด้วยนะครับ golden period ของของการเรียนในเด็กเนี่ยมันมันย้อนคืนไม่ได้เขายินดีที่จะเปิดยอมเปิดเรียนโดยที่ไม่มีวัคซีน แต่ว่าชดเชยด้วยวิธีอื่นเปิดก็จะต้องมีคนติดเชื้อแน่ๆจะต้องมีเด็กติดเชื้อแน่ๆเนาะน่าจะต้องมีเพิ่มขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเรายอมรับได้ที่แค่ไหน แล้วก็เราเรามีมาตรการอะไรที่จะที่จะรองรับส่วนใหญ่เราเรามองที่ผ่านมาเรามองด้วย mindset คือ zero covid อ่ะก็คือต้องไม่มีเลยถ้าเมื่อไหร่มีเราจะปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอด
ศูนย์
น้องเปลี่ยนใหม่ได้แล้ว
อืม
ผมมองว่าเราจะอยู่กับมันไปอีกนานมากครับหลายปีเลยครับ
อืม
บอกไม่ได้เลยครับนานมากๆครับแต่ว่าแต่ว่าเราจะอยู่ร่วมกับมันได้ครับ
ครับ เรา